สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ ก็ เป็นวันดีนะครับ ก็ได้มา วัดศรีประชานิมิตรนะครับ ซึ่งวันนี้ ทางวัดศรีประชานิมิตร ได้ทำพิธีเท ทองหล่อพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับ ซึ่งพิธีการอยู่ข้างในวัดค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวพวกเราเข้าไปชมกันนะครับว่า มีพิธีการอะไรบ้างนะครับ
สืบชะตาแบบล้านนาถวายหลวงปู่ก็มีญาติโยมจิตศรัทธาได้มาสมทบกับพระอาจารย์ก็ไปแล้วรวมถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะฮะก็จะกราบอาราธนาหลวงปู่ได้จุดธูปเทียนนะเบื้องหน้า รูปหล่อเหมือนนะบูรพาจารย์แล้วก็รูปภาพแล้วก็เรียนเชิญเจ้าภาพนะฮะพ่อแม่พี่น้องที่นำรูปภาพก็ดีอัฐิเท่ากระดูกก็ดีเนี่ยให้มาจุดธูปจุดเทียนเบื้องหน้านะ
เดี๋ยวพาไปชมปรัมพิธีนะครับที่จะมีการ
โกศอัฐิ
เททองหล่อ
นะบรรพบุรุษของท่านนะเป็นแล้วก็เป็นการเชิญนะดวงวิญญาณถ้าหากท่านยังอยู่เนาะก็ให้มารับศีลรับพรแต่หากท่านไม่อยู่ก็เป็นการอนุโมทนาบุญเพราะนั้น ถามว่าทำไมเราต้องมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเพราะอะไรแม้ท่านจะล่วงลับไปแล้วแต่เราก็
บริเวณด้านใน
ยังมีจิตอันเป็นกุศลก็คือในฐานะที่เป็นบุตรเป็นหลานเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเราได้ทำบุญในครั้งนี้ก็เพื่อการที่แสดงออกถึงความกตัญญูกตเว ต้องขออนุโมทนาบุญขอบคุณทีมงาน วัดศรีประชานิมิตรนะฮะนำโดยคณะสงฆ์นะหลวงปู่ก็ดูงานดูเดินตรวจงานดูงานตลอดนะฮะคณะสงฆ์ก็ทำงานกันขมักเขม้น ช่วยท่านจะเป็นประธานข้างหน้าเลย ลองยืนยันดูหน่อยนะถ้ามาจะได้เอาเก้าอี้มาเสริม ถ้าไม่มาก็เราจะใช้เวลาก็ประมาณ2 ชั่วโมงนะฮะกว่าจะแล้วเสร็จตรงนี้ ตรงนี้ก็เวลาล่วงเลยมาก็นานพอ ประมาณ คำบูล กีสิริวงศ์นะฮะเชิญท่านนายกอนุโมทนาบุญ ทราบข่าวว่าได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกับพระอาจารย์ 50,000 บาทด้วยนะฮะ ถ้าจริงๆไม่พอว่าจะขอเพิ่มสัก100,000
มาภัยอันตรายทั้งหลายมีมาโรคร้ายทั้งหลายมีมาอุปสรรคทั้งหลายมีมาแก้ได้ทุกประการด้วยเดชะพระเสื้อเมืองทรงเมืองอันยังฤทธาของโลกโลกามาช่วยยัง หลวงพ่อพระครูวิสุทธิธรรมประสิทธิ์ และอาจารย์อาภาทโรทั้งหัวสถานทุกท่านที่ได้ร่วมกันในงานเททองหล่อพระในวันนี้ทั้ง16พระหายพระจันทร์15มารักษากายภายในพระอังคาร8ขอมาปกปักรักษาพระพุทธ17เสด็จมารักษายังหลวงพ่อพระครูวิสุทธิธรรมประสิทธิ์พระอาจารย์อาภาทโร และคณะสัตยาทุกท่านที่ได้ร่วมมาที่วันเป็นปีเกิดในพระครูวิสุทธิธรรมประสิทธิ์พระอาจารย์อาภาทโรและลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นเวลาทุกการในวันนี้เป็นที่พระนิพพานพุทธังรักษาอาหังวันทานิสุรโตธรรมังรักษาอาหังวันทานิทาตุโยสังฆังรักษากาเลสังสุตวตาสาอายุปัญญาหโนเม ลังเอเตตัสสะจาวัเทนะโหตุเตชยามังคลังนัตถิเมสารนังอัญญาธัมโมเม
พระครูวิสุทธิธรรมประสิทธิ์จุดธูปเทียนญาติโยมจุดธูปเทียนเบื้องหน้ารูปภาพปกติเรียบร้อยแล้ว พระสงฆ์ก็จะประกอบพิธี สวดทักษิณานุปทานนะฮะ ญาติโยมก็ตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย หลังจากที่พระสงฆ์สวดเสร็จเรียบร้อยได้กราบอาราธนาหลวงปู่ พระครูวิสุทธิธรรมประสิทธิ์ได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลเบื้องหน้าพระสงฆ์ แล้วก็ให้ เตรียมเจ้าหน้าที่นะฮะลำเลียง พานผ้าไตรไว้หลังจากนั้นก็จะยกเยี่ยมลำดับต่อไป หลังจากที่พระสงฆ์ พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะ กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยทาน ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพร่วมกับพระอาจารย์นะฮะก็ไปอยู่เบื้องหน้า ยกประเคน จตุปัจจัยพร้อมเพรียงกัน
อนันตระปัจจโย สมานันตระปัจจโยสหสัตตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยจยปัจจโยอุปนิสัยปัจจโยปุเรสัตตปัจจโยปัสสะสัตตปัจจโยอาเส ปัจจโยกัมมปัจจโย
ปริวารานิปฏิการหาตุ อัมหากังทีฆารตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมัตตกะภัตตาหารผ้าไตรบังสุกุลจีวร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดฉลองอายุวัฒนมงคล พระครูวิสุทธิธรรมประสิทธิ์ ครบ6 รอบ 72 ปี ในวันนี้ขอบุญกุศลอันเกิดจากการบำเพ็ญบุญ ถวายมาตรการภัตตาหาร ผ้าไตรบางสกุลจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมาตรการ ขอกราบพัฒนาพระสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบางสกุลขอกราบพัฒนาครับ และโยมตั้งใจนะ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
กำลังใจ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
แล้วก็เตรียมนั่งที่นะครับเตรียมกรวดน้ำ
ยามีเวรกรรม อินทาเทวา อีกทั้งพรหมา ท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงธานี พระอาทิตย์พระจันทร์ อังคารพุธนั้น พระฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์ เทพเทวดาทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชาย 12 ราศี อีกทั้งพระกาฬ โลกบาลทั้งสี่ พุทธานาคี กินนรีกินนรา เทพเทวดาทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชาย จงโมทนา รับเอากุศล ผลบุญนี้นา ทั้งพระสุธา คงคาวารี เชื่อว่าเข็นใจ ขอจงอย่าได้ มาบังเกิดมี ความยากอย่าเห็น ติสาธรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอินทิตังปัจจุตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุ สัพเพโภเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ชาตุสัพพโรกาจา ยุจะเทวสิเอภวันตุเตภวัน ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสวะ ภาวันตุเต มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ หลวงปู่ทองคูณอายุ112 ปี
หลังจากที่ฉันภัตตาหารเพลเสร็จ
ยันโต
ก็ได้ทำพิธี
โพธิยาโม
สรงน้ำต่อไปนะครับ
เล สัจยานันนันทิวัตโนเอ วังตวังวิจโยโห อิจยาสุจยมังคะเลอปาราชิตาปาลังเกสีเสปะติโกคะเร อภิเสเกสะปะโหทานังอาคาปะโต โม
ติสุนัขหาตังสุมังคลังสุภาตังสุทิตังสุขโนสุโมโตจัตุเยธากัมมจาทิสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานะลพันตเต ปทากิเนชยันโต ปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเตสาชยานังนัน โตเอวังภวังวิจโยโห อิจ สุจยมังคะเลอปาราชิตาปะ สีเสปตวิโปคะเลอภิเกสามพุทธานังอาคา โตภะโมตติสุตาคาตัง พลังสุปภาตังสุโวจิตังสุขโนโมโตจะสุเยสังพรหมจาติสุปทาทินังกาย มังวาจากรรมังปะทัง ปะทาทินังมโนกัมมังปะเทเตเต กิดาปาราทินานิกาตวานาลปัตตเต ปาทาทิเนพุทโธสติมะโตธัมโมสติมะโตสังโฆสติมะโตสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะอันตรายาวินาศสันโตนะโมเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิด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 รับทรัพย์รับโชคเงินทองไหลมาเทมาจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จ มีโค้ดเลขอยู่ข้างล่างโค้ดเลข
ภัตตาหารเพลเสร็จยังเนาะ ถ้าเตรียมเสร็จแล้วก็บอกนะครับจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าไปฉันภัตตาหารเพลนะครับ ที่จริงแล้วอยากจะทำพิธีต่อเนื่องนะครับแต่ว่าด้วย พระสงฆ์ท่านต้องไปฉันภัตตาหารเพลนะครับเวลา5 โมง นะครับ5 โมง หลังจากฉันเสร็จนะครับก็จะได้ทำพิธี สรงน้ำท่านพระครูวิสุทธิธรรมประสิทธิ์นะครับก่อนที่จะสรงน้ำก็ต้องทำพิธีขอขมาก่อนนะครับ ถ้าเผื่อว่าเราล่วงเกินด้วยกายวาจาใจนะครับต่อท่านพระครู นะครับจะได้มีโอกาส นะครับอโหสิกรรมกับพวกเรานะก็พวกเราก็จะได้ไม่มีเวรไม่มีกรรมต่อไปนะครับดังนั้น เราต่อข้าวนะครับหรือว่าอาหารเพล ก็เสร็จแล้วก็ เรายังไม่ไปไหนนะครับเรายังไม่ไปไหนเรายังอยู่ ทุก เจ็ดที่นะครับ ว่า